สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวรอบรั้ว ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ประจำวันอาทิตย์ที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 พบกับดิฉันสุภลักษณ์คมไทยสงฆ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยรอบรั้วในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นรอบรั้วเฉพาะกิจค่ะ ที่จะนำคุณผู้ชมมาติดตามกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งก็จัดขึ้นโดยครูและก็บุคลากร ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา โดยเราจะมีฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 18 ฐานการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ซึ่งก็จัดขึ้นเพื่อให้ทางผู้ปกครองและก็นักเรียนนั้นได้มีการทำกิจกรรมร่วมกัน ก่อนที่จะเดินทางไปทัศนศึกษาที่จังหวัดพิจิตร พิษณุโลก นครสวรรค์และก็สุโขทัยในวันที่ 16-18 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่งบรรยากาศฐานการเรียนรู้ต่างๆ ในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนาผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะครูบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียน จัดกิจกรรมเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ สู่ห้องเรียนสาขาประเภทความพิการและห้องเรียนพิเศษ Open House และกิจกรรมสัมพันธ์ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การพัฒนาเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เพื่อให้ครูบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ห้องเรียนสาขา ห้องเรียนพิเศษ และหน่วยบริการทั้ง 32 อำเภอในจังหวัดนครราชสีมา ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนแลกเปลี่ยนเทคนิค วิธีการจัดการเรียนการสอนนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ซึ่งจัดขึ้นทั้งหมด 18 ฐานกิจกรรม ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมแล้ว ครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียน ได้มารวมกันที่โดมอเนกประสงค์ เพื่อทำกิจกรรมสัมพันธ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้จากฐานกิจกรรม พร้อมกับการชี้แจงเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางทัศนศึกษา
เมื่อเช้ามีไปฐาน จิ้งหรีดแล้วก็เกียรติยศแล้วก็ขี่ม้า สนามกระตุ้นประสาทสัมผัสค่ะ
แต่ละกิจกรรมนะครับจะเอาไป ประยุกต์ปรับใช้ในการพัฒนา
ค่ะได้หมดทุกกิจกรรมเลยค่ะค่ะถ้าหากจากฐานจิ้งหรีดนี่ก็สามารถที่เราจะส่งเสริมให้ผู้ปกครองไปเลี้ยงแล้วก็มีรายได้ได้นะคะอย่างเงี้ยได้ค่ะ
สำหรับช่วงรอบรั้วใจดีในวันนี้ค่ะได้มีผู้ใหญ่ใจดีคุณนพโรจน์ เลิศสุรีพัฒน์ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูลและเลขาธิการไทย มูลนิธิฮุก31นครราชสีมาได้มอบเงินจำนวน 10,000 บาทขนมอาหารว่างและนมให้แก่นักเรียนผู้ปกครองศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาโดยมีดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการเป็นผู้รับมอบปัจจัยและสิ่งของดังกล่าวณโดมอเนกประสงค์ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่จัดขึ้นจำนวน 18 ฐานนี้นะคะซึ่งก็ได้เห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็การจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างผู้ปกครองนักเรียนและก็คุณครูบุคลากรซึ่งนี่ก็เป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เกิดขึ้นก่อนที่เราจะเดินทางไปทัศนศึกษาที่จังหวัดพิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยและก็นครสวรรค์นะคะโดยที่ผ่านมาค่ะเราก็ได้นำเสนอในสถานที่ที่เราจะเดินทางไปทัศนศึกษาในวันที่ 16 แล้วนะคะต่อไปค่ะก็เหลืออีก 2 วันก็คือวันที่ 17 แล้วก็ 18 พฤศจิกายนเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามว่าสถานที่ที่เราจะไปนั้นเป็นอย่างไรบ้างเชิญคุณผู้ชมรับชมได้เลยค่ะ โดยในวันที่ 17 พฤศจิกายนเราจะเดินทางไปกันที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่หรือวัดพระศรีมีพระประธานองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานในวิหารคือพระพุทธชินราชซึ่งชาวเมืองพิษณุโลกนิยมเรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่ วัดใหญ่นะเป็นพระอารามหลวงที่สำคัญของจังหวัดเพราะเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของชาวเมืองและชาวไทยทั้งประเทศ สร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างเมืองเมื่อปีพุทธศักราช 1900 ต่อมาเราจะไปกันที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยจังหวัดสุโขทัยซึ่งภายในยังเหลือร่องรอยพระราชวังและวัดมากถึง 26 แห่ง วัดที่ใหญ่ที่สุดคือวัดมหาธาตุอุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์โดยกรมศิลปากร ซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากองค์การยูเนสโก มีผู้เยี่ยมชมหลายแสนคนต่อปีนักท่องเที่ยวสามารถเดินเท้านั่งรถรางหรือขี่จักรยานเที่ยวชมได้อย่างสะดวกปลอดภัย และสถานที่สุดท้ายของการเดินทางมาทัศนศึกษาในวันที่ 2 นี้ คือวัดพิพัฒน์มงคล ตั้งอยู่อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย เป็นแหล่งสถานที่ศึกษาเชิงพุทธศาสนา และสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ได้รับการยกย่องเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างปี 2540 เป็นอุทยานการศึกษาปี 2541 ปัจจุบันเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปสุโขโพทอง ซึ่งมีทองคำแท้ มีอายุยาว 500 ปี หนัก 9 กิโลกรัม มีพระบรมสารีริกธาตุ พระธาตุรากขวัญ ซึ่งได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา ส่วนในวันที่ 18 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เราจะได้เดินทางไปกันที่อุทยานสวรรค์ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ที่เปรียบเสมือนปอดของเมืองนครสวรรค์ โดยตั้งอยู่บนพื้นที่ 314 ไร่ จุดเด่นที่มองเห็นมาแต่ไกล คือมังกรสวรรค์ขนาดใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลาง ลายล้อมด้วยมังกรขนาดเล็ก 4 ตัว หันหน้าไปคนละทิศ และปิดท้ายกันที่บึงบรเพชร ซึ่งเป็นบึงทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีเนื้อที่ 132,737 ไร่ อยู่ในท้องที่ 3 อำเภอของจังหวัดนครสวรรค์ ได้แก่อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอท่าตะโก และอำเภอชุมแสง กลางบึงมีตำหนักแพที่สร้างขึ้น ครั้งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐาน จากนั้นคณะทั้งหมดจะได้เดินทางกลับศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งใช้เวลาเดินทางมาถึงในเวลา 19 นาฬิกาโดยประมาณ
ที่ตัวเองรับผิดชอบ
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศทั้งหมดค่ะของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาจำนวน 18 ฐาน รวมถึงสถานที่ที่เราจะเดินทางไปทัศนศึกษากันในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันสุภลักษณ์คมไทยสงฆ์พร้อมด้วยทีมงานข่าวรอบรั้วขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รับประทานอาหารว่างไปในตัวรับประทาน
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึง เข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่งแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มายามเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พระอาทิตย์ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มพระอาทิตย์ยิ้ม โผล่มาจ จากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มายามเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คนหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พระอาทิตย์ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มพระอาทิตย์ยิ้ม ยิ้มยิ้มพระอาทิตย์ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มพระอาทิตย์ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
พ่อกระต่ายแม่กระต่าย
ลูกกระต่าย
มีบ้านอยู่ตามโพรงดินในป่า
ชอบกินชอบกินหญ้าผัก
ชอบนักก็ต้องยอดยา
ชอบวิ่งไปมาตะลับตะลับ
พ่อกระต่ายแม่กระต่าย
ลูกกระต่าย
อยู่กันอย่างสบายในป่า
เพื่อนบ้านเขาเป็นนกกาเพื่อนรักเขาเป็นตัวตุนวิ่งเล่นกันชุนละมุนตะลับตะลับ ตะลับตะลับตะลับ ตะลับตะลับตะลับ ตะลับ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 ตับตับ
พ่อกระต่ายแม่กระต่าย
ลูกกระต่าย
มีบ้านอยู่ตามโพรงดินในป่า
ชอบกินชอบกินหญ้าผัก
ชอบนักก็ต้องยอดยา
ชอบวิ่งไปมาตะลับตะลับ
พ่อกระต่ายแม่กระต่าย
ลูกกระต่าย
อยู่กันอย่างสบายในป่า
สบายมากเพื่อนบ้านเขาเป็นนกกาเพื่อนรักเขาเป็นตัวตุนวิ่งเล่นกันชุนละมุนตะลับตะลับ ตะลับตะลับตะลับ ตะลับตะลับตะลับ ตะลับ ตลับตลับตลับตับตับ ตลับตลับตลับ ตลับตลับตลับ ตลับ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 ตับตับ